ส่วนมากจะมาแบบเป็นน้ำใสๆ มาเยอะมาก
ไม่กล้าไปนั่งใกล้ใครเลยค่ะ อายมากค่ะ
อื้อหือกลิ่นตีขึ้นหน้าเลยกลิ่นนี่คือสุดปังมาก
จนบางครั้งอ่ะสามียังได้กลิ่นเลยค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะ กลิ่นตัวแรง เวลามีประจำเดือนก็จะมาเยอะมาก ตรงบริเวณจุดซ่อนเร้นก็จะมีกลิ่นอับแรงมากค่ะ ยิ่งเวลาที่เราไปนั่งที่สาธารณะ ไม่กล้าไปนั่งใกล้ใครเลยค่ะ กลัวเขาจะได้กลิ่นอับของน้องสาวเรา อายมากค่ะ
มีตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลย หาทางมาทุกวิธี แก้ยังไงก็ไม่หายอะค่ะ จนถึงตอนเนี้ยสี่สิบกว่าแล้ว ก็ยังมีกลิ่นอับที่บริเวณจุดซ่อนเร้นอยู่เลยอะ กลิ่นแรงมาก แรงจนบางครั้งอะสามียังได้กลิ่นเลยค่ะ เราเป็นผู้หญิงอะนะ เรื่องเนี้ยมันเซนซิทีฟมากๆค่ะ
คือเราเป็นสายปาร์ตี้ค่ะพี่ มีปาร์ตี้ที่ไหนคือต้องมีเราที่นั่น ดื่มแอลกอฮอล์หนักมาก โดยเฉพาะพวกของดองอะไรประมาณนี้ค่ะ ทำให้น้องสาวมีกลิ่นอับ เรียกได้ว่าเวลานั่งนี่กลิ่นน้องสาวนี่อื้อหือกลิ่นตีขึ้นหน้าเลย กลิ่นนี่คือสุดปังมาก
อันเนี้ยเป็นประจำเลยค่ะ เรียกว่าตกขาวกับเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันเลย บางทีก็มาสีใสบ้าง สีขุ่นบ้าง มีกลิ่นบ้าง แต่ละสีกลิ่นก็จะแตกต่างกันไปตามระดับ ตั้งแต่แรงจนถึงแรงมากเลยค่ะ
พอประจำเดือนหมดตกขาวก็เริ่มมาค่ะ ส่วนมากจะมาแบบเป็นน้ำใสๆ มาเยอะมาก ไหนจะอารมณ์ของคนวัยทองอีก อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวโมโห เดี๋ยวร้องไห้ นอนไม่หลับ ผิวเสีย ยิ่งเวลามีอะไรกับสามีเนี่ย เจ็บน้องสาวมากเลยค่ะ
เป็นประจำเลยค่ะ คือมาเยอะมาก จะต้องรีบไปซื้อแผ่นอนามัยเลย แบบรู้สึกว่าอับชื้นกางเกงในเปียกไม่มั่นใจเลย พอไปถามเพื่อนๆเนี่ย เอ๊ะ เขาเป็นเยอะอย่างเราไหม เพื่อนๆก็บอกไม่มีใครเป็นเยอะอย่างเราเลย คืองงมาก
ชอบมากเลยค่ะ ทั้งกลิ่นอับตกขาวเอาอยู่หมด แล้วยังรู้สึกว่าผิวพรรณของเราอ่ะเต่งตึงขึ้น ขาวใสขึ้น รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเลยค่ะ I love มาก
เปลี่ยนเลยค่ะ เขาบอกว่าเวลาเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย ฮอร์โมนบางตัวของผู้หญิงเราอ่ะจะไม่ผลิต ทำให้ร่างกายสูญเสียสมดุล แต่พอมาทานตัวนี้ได้ สองสาม เดือนนะคะ รู้สึกได้เลยค่ะ ว่าอาการพวกนี้ดีขึ้นจริงๆ จากที่มีกลิ่นอับตกขาวเยอะ แล้วอารมณ์ที่แปรปรวนอีกก็ดีขึ้นค่ะ กลิ่นอับน่ะก็ไม่ค่อยมีแล้ว ส่วนตกขาวก็ไม่ค่อยมีค่ะ อารมณ์เนี่ยนิ่งขึ้นเยอะเลย มันรู้สึกได้เลยค่ะ ว่าฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
ดีมากเลยค่ะ กลิ่นอับเนี่ยหายไปหมดเลย ตกขาวก็แทบไม่มีแล้วนะคะ และที่สำคัญเลย ฮอร์โมนเปลี่ยนด้วย หน้าก็แบบรู้สึกชุ่มชื่นขึ้น ผิวอิ่มฟูมากขึ้น แล้วที่สำคัญสิว เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนสิวเยอะ เดี๋ยวนี้สิวก็ไม่ค่อยมีแล้ว รู้สึกว่าประทับใจชอบมากเลยค่ะ